ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 บ้านนาแพง ตำบลว่านใหญ่ อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาแพง หมู่ 11 และบ้านโคกน้ำสร้าง หมู่ที่ 9 ตำบลว่านใหญ่ อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ชื่อเดิม โรงเรียนบ้านนาแพง ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 และในปีพุทธศักราช 2544 ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนบ้านนาแพง เป็นโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง โดยโรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด 22 ไร่ 3 งาน 98 ตารางวา ปรัชญาของโรงเรียน สติมา สุขะ เมชาติ ผู้มีสติย่อมบรรลุความสุข คำขวัญโรงเรียน การเรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อักษรย่อของโรงเรียน นจุด พจุด สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นจานหรือต้นทองกวาว วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง มีมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นพัฒนาผู้เรียนทั้งทางร่างกาย จิตใจให้สมบูรณ์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งมั่นในการทำงาน สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน สดสวยด้วยสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดี มีคุณธรรม นำวิถีพอเพียง คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน พอเพียง ซื่อสัตย์ และมีความรับผิดชอบ
โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ปีการศึกษา 2566 มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 14 คน ดังรายนามต่อไปนี้ 1. นายสัมพันธ์แก้วโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง 2. นางสาวอนุมารอบคอบ 3. นางสาวกนิตาอนันต์ 4. นางสาวพยอมชัยเพชร 5. นางสาวเบญจาไวยพาลี 6. นางสาวนุชราพรผิวผ่อง 7. นาย Artnarong Jaisuk 8. นางสาวจันทิราเมืองโคตร 9. นางสาววันวิสาวงศรีชา 10. นางสาวณัฐริยาแสนวิเศษ 11. นางสาวนุชดาพรหมรัก 12. นายสุทธิชัยเมืองโคตร 13. นางสาวลภัสรดาโงนมณี และ 14. นางสุบินบางทราย ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 163 คน โดยจำแนกเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมวัยจำนวน 41 คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน 122 คน
โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการต่างๆ และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ อาทิ 1. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2563 2. รางวัลโรงเรียนต้นแบบการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการจัดการศึกษา ตามโครงการ IFTE Innovation for Thai Education จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 11 และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 3. โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพจากกรมอนามัย ปีการศึกษา 2564 ถึง 2565
5. รางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการวัดและประเมินผล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการนาแพงโมเดล โดยเน้นกระบวนการวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียน ด้วยรูปแบบวิธีการที่หลากหลายตามสภาพจริง โดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างเต็มตามศักยภาพ 6. รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โดยพัฒนาครูให้ประยุกต์ใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ ผลจากการดำเนินงานของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครอง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง มีการพัฒนารอบด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยประเมินจากผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ซึ่งมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ 4 ปีต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึง 2565 โดยในปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 40.74 คะแนน ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 48.74 คะแนน ปีการศึกษา 2564 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 47.85 คะแนน และปีการศึกษา 2565 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 48.08 คะแนน
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมิใช่เพียงความสำเร็จของผู้ใดผู้หนึ่งเท่านั้น แต่เกิดจากความมุ่งมั่นและความร่วมมือกันจากทั้งผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ที่ได้ร่วมกันพัฒนานักเรียนที่จะเป็นกำลังสำคัญของชุมชนและประเทศชาติของเราสืบไป สวัสดีครับ